สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ ประเด็นวันนี้ได้ยินเรื่องราวมาจากหลายแหล่งทีเดียวนะครับ ในช่วงประมาณสัก เดือนพฤศจิกาต้นธันวาที่ผ่านมา มีหลายคนคุยกันให้ฟังเยอะนะฮะเกี่ยวกับ เรื่องของการเลื่อนตำแหน่งว่าทำไม องค์กรหรือบริษัทของเรามีวางเกณฑ์ไว้ชัดเจนนะครับ ว่าใครที่จะได้สิทธิ์เลื่อนตำแหน่งเนี่ยจะต้องได้รับการพัฒนาในเรื่องอะไรบ้าง ผลงานที่ออกมาจะต้องเป็น A B C อย่างไร A กี่ปี B กี่ปีอย่างเงี้ยนะฮะ คือพูดในง่ายๆว่า เกณฑ์ในการเลื่อนตำแหน่งมีชัดเจนนะครับว่าผลงานจะต้องโดดเด่นกว่ามาตรฐาน หรือถ้าใครผลงานดีก็จะใช้ระยะเวลาสั้นกว่าคนที่ผลงานแย่กว่า แต่สุดท้ายคือคนที่ผลงานแย่กว่ามาตรฐาน เคสนี้อาจจะต้องพัฒนาผลงานให้สู่ระดับมาตรฐานก่อน ถึงจะมีสิทธิ์ในการที่จะได้รับเสนอชื่อเลื่อนตำแหน่งนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆก็คือ HR Manager หลายคนทีเดียวที่ค่อนข้างสงสัยพร้อมกับพนักงานบางคนที่เริ่มมีความรู้สึกไม่ค่อยจะเชื่อมั่นในผู้นำของตัวเองนะครับ เคสมันเกิดขึ้นก็คือผู้นำขององค์กรบางแห่ง เลื่อนตำแหน่งให้กับพนักงานที่ผลงานแย่กว่ามาตรฐาน ไม่พอนะครับ พฤติกรรมของพนักงานคนนั้นก็แย่กว่ามาตรฐานด้วยเช่นกัน หลายหลายองค์กรเขาจะมีระบบในการประเมินผลงานที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าจะมี KPI นะน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มี competency หรือที่เราเรียกว่า core หรือว่า key behavior เนี่ยที่กำหนดเอาไว้ 4 ตัว 5 ตัวบ้าง หลังจากนั้นก็เอาคะแนนมารวมกันนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือตัว KPI อ่ะมันค่อนข้างชัดมากนะครับว่าในแต่ละปีคือองค์กรเนี่ยเขาวางไว้อย่างชัดมาก มีการ cascade down ลงมาจาก top corporate KPI ดึงลงมาเป็น department ลงมาเป็น section แล้วก็ลงมาเป็นของพนักงาน คนที่เป็นประเด็นเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในระดับที่เป็น section manager ที่จะขึ้น department manager ปรากฏว่าบาง department manager เนี่ยไม่มีผู้จัดการ คือไม่มีตัวผู้จัดการดำรงตำแหน่ง เพราะฉะนั้น section manager 2-3 คนก็ไปขึ้นอยู่กับตัว CEO เลยนะครับ ซึ่งมันเลยทำให้เคสมันเกิดขึ้นตรงนี้แหละฮะว่า CEO เองก็สังเกตแล้วว่า section manager คนนี้ก็น่าจะเลื่อนเขาขึ้นเป็น department manager แต่ประเด็นคือไม่ได้บอกว่าเลื่อนไม่ได้ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าผลงานของ section manager เนี่ยชัดมากๆนะครับว่าหน่วยงานที่เขาดูแลเนี่ยมันไปไม่ถึงเป้าจริงๆนะต้องอาศัยคนข้างๆ คอยช่วยเยอะทีเดียว แล้วตัวเลขที่ผลที่ออกมาก็ไม่ได้ตามเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้นะซึ่งก็ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องของ process เรื่องของเป้าหมายสำหรับหน่วยงานอื่นลดลงไปด้วย เพราะว่าหน่วยงานนี้ไปไม่ได้นะฮะทำเรื่องของ initiative ไม่ค่อยออกกันนะครับ แต่ผลกลับกลายเป็นว่าเมื่อเดือนที่ผ่านมา Manager 2 คนใน 3 Section Manager เนี่ยได้รับการเสนอจาก CEO ว่าให้โปรโมทเขาขึ้นมาเป็น Department Manager ซึ่ง HR Manager ก็งงฮะ คนข้างๆที่อยู่ในที่ประชุมก็งง ก็บอกว่า เอ๊ะ เคสเนี้ยมันไม่เข้าข่าย เกณฑ์ที่บริษัทตั้งไว้นี่นา พูดง่ายๆว่า A B C D อ่ะผลงานในขา KPI มันอยู่ D dog เลยครับ แต่ในขา KPI ขา competency เนี่ย CEO เขาให้ A ทุกตัว ถึงแม้จะ A ทุกตัวก็ตามนะครับ แต่เกณฑ์ว่าพนักงานคนไหนที่ได้สิทธิ์ในการเสนอชื่อเลื่อนตำแหน่ง ผลงานเฉลี่ย 3-4 ปีย้อนหลังมันต้องไม่ต่ำกว่า C เลย ต้องไม่มีตัว D dog โผล่มา ถ้ามีเมื่อไหร่มันเสมือนหนึ่งว่านับศูนย์ใหม่ แล้วก็เป็นการพิจารณาผลงานใหม่ในปีถัดไป เคสนี้มันตกลงกันแล้วครับ มีการทำระบบนี้ไว้ชัดเจนนะครับ ผมอ่านตัวกฎเกณฑ์แล้วก็โอเค เพราะว่าคนที่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งก็น่าจะเป็นคนที่มีผลงานดีเนาะ แต่กลายเป็นว่าคนที่ถูกเลื่อนเป็นคนที่ผลงานไม่ถึงเป้า แถมพฤติกรรมก็ยังเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะ คือเก่งในการที่รายงานหัวหน้าครับ เพชรทูลหัวหน้าค่อนข้างเยอะ ใครทำผิดก็ไปรายงาน ใครตรงไหนไม่ชอบใจเขาเองในฐานะเป็น Section Manager ก็เอาไปรายงานว่าผู้จัดการฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ทำไมทำตัวแบบนั้นแบบนี้ ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ได้มีผลงานโดดเด่นไปกว่าเขาสักเท่าไหร่ เคสนี้มันทำให้เกิดแรงกระเพื่อมนี่เยอะมากเลยนะครับ องค์กรเหล่านี้จริงๆมีอยู่ 2 ที่ที่ผมเข้าไปช่วยเนี่ยมันมีเคสอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็คุยกับ CEO นะ ในฐานะที่ปรึกษา HR ก็แจ้งเขาไปว่าถ้าเป็นแบบนี้นะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือสาเหตุที่ก็เข้าไปคุยนะ CEO ถามเขาตรงๆอะว่าอะไรทำไมทำให้เขาคิดเลื่อนตำแหน่งคนนี้ทั้งๆที่มันไม่ได้เข้าเกณฑ์ CEO ตอบว่าตอนนี้ไม่มี Department Manager ก็อยากให้เขาขึ้นมาดูแลเป็น Department Manager อย่างน้อย เขาก็จะได้พัฒนาตัวเอง ซึ่งผมก็บอกว่าจริงเหรอ คนที่ผลงานไม่ดีกลับกลายเป็นว่าถูกยกขึ้นไปเป็น Department Manager เนี่ย แล้วผลงานเขาจะดีขึ้นจริง ๆ หรือเปล่า แกก็บอกว่าทำไมไม่ให้โอกาสเขา ผมก็ตอบกลับไปว่าโอกาสให้ แต่เกณฑ์มันมีอยู่ไง ว่าพนักงานทุกคนจะต้องได้ผลงานแบบนี้ แล้วที่ผ่านมาเราก็เคารพกฎเกณฑ์นี้มาโดยตลอด แต่พอมาถึงปีนี้กลับกลายเป็นว่าท่านทะลุปล้องขึ้นมาเฉยๆแบบเนี้ย แล้วเราจะอธิบายพนักงานที่เหลืออย่างไร นี่แหละฮะ เคสพวกนี้มันก็คือเป็นปัญหาในเชิงของการที่ ใช้ความรักความชอบส่วนตัวคุยกันถูกคอ มองว่าคุยกันรู้เรื่องผลงานแปลว่าดี ซึ่งจริงๆมันคนละเรื่องกัน การคุยกันสนุก การคุยกันแล้วรู้สึกว่ามีความสัมพันธ์ดีกับผลงานที่ออกมามันคนละตัววัดกันนะฮะ มันก็เลยส่งผลลัพธ์อย่างแรงมากเลยนะครับ ขวัญกำลังใจในกลุ่ม Section Manager ด้วยกันนี่งงหมดเลยนะฮะ แถมยังตัวพนักงานเองที่เป็นลูกน้องเขาว่าเอ้ยนายคนนี้ปีนี้ขึ้นมาเป็น Department Manager เฉยเลย ทั้งๆที่เขาก็รู้สึกว่านายเขาเองก็มีพฤติกรรมในการดูแลจัดการงานไม่ค่อยจะดีนัก แต่กลับกลายว่าได้การเลื่อนตำแหน่ง สุดท้ายปรากฏว่าเมื่อสัก 2 วันที่ผ่านมาก็มีพนักงานบางคนเดินมาลาออกโดยเฉพาะลูกน้องของฟังก์ชันนั้นเองเลยนะฮะคือพูดง่ายๆ Section Manager ได้เลื่อนขึ้นไปเป็น Department Manager พนักงาน 2 คนที่เป็นตัวหลักเป็นแกนนำเลยฮะที่คอยจะช่วยจริงๆเพราะว่าหัวหน้าทำไม่ได้เนี่ย ก็กลายเป็นว่าเดินเข้ามาคุยกับ HR แล้วก็ขอหนังสือลาออกเขาบอกว่าเขาทนไม่ได้กับความไม่เป็นธรรมของบริษัทที่ CEO ตัดสินใจแบบนี้ทั้งๆที่เราก็มีกฎเกณฑ์อยู่ผมว่าเคสเนี้ยมันมี บทเรียนให้ทุกท่านที่ฟังเนี่ยได้ตระหนักเหมือนกันนะครับว่า เราในฐานะ HR เราในฐานะผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็ตามเนี่ยก็ต้องมีการ follow กฎเกณฑ์ที่เราอุตส่าห์ตั้งขึ้นมาให้มันเป็นเกณฑ์ว่าใครที่รับการเลื่อนตำแหน่ง นะหรือแม้กระทั่งการให้ reward อย่างอื่นก็ตามนะครับมันก็ต้องเคารพกันตรงนั้นมิฉะนั้นแล้วความเป็นธรรมมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรในบริษัทผลที่ตามมามันแรงมากนะครับขวัญกำลังใจ trust ที่มีต่อผู้นำองค์กรมันดิ่งลงเหวทันทีอะครับ เพราะฉะนั้นเคสตรงนี้อย่าคิดว่าแค่คนสองคนเองไม่เป็นไรมันค่อนข้างจะแรงทีเดียวจากองค์กรที่ผมไปช่วยก็เมื่อ2วันก่อนก็มีนะครับรุ่นน้องบ้างนะครับลูกค้าบ้างหรือคนที่อยู่ในเป็นเพจติดตามกันเนี่ยก็มาเขียนนะครับมาปรึกษามาระบายให้ฟังว่าองค์กรเขาก็มีเคสแบบนี้เหมือนกันซึ่งก็จริงๆผมก็อยากใช้ช่องทางนี้ฝากผู้บริหารนะฝาก HR Manager ที่ เรียกว่าวางระบบตรงนี้ให้ดีคงต้องคุยกับผู้บริหารให้เขาตระหนักจริงๆนะครับถึงผลกระทบที่จะตามมาคนที่จะไปเนี่ยคือคนเก่งๆทั้งนั้นเลยนะฮะเราอุตส่าห์พัฒนาอุตส่าห์วางระบบไว้เสร็จเรียบร้อยสุดท้ายแล้วที่เหลืออยู่ก็คือคนที่ไม่สามารถจะสร้างผลงานได้ เคสพวกนี้คงต้องมาปรับเปลี่ยนตั้งแต่ข้างบนลงมาแล้วกฎเกณฑ์ที่ท่านวางไว้มันก็จะศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นนะครับประเด็นวันนี้ก็อยากฝากไว้ตรงนี้ว่าการจะให้รางวัลการจะเลื่อนตำแหน่งใครก็คงต้องพิจารณาให้ถูกต้องสอดคล้องกับ logic ก็คือเก่งผลงานดีพฤติกรรมโดดเด่นถึงจะได้เลื่อนขึ้นไปนะครับประเด็นวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ